เอาของไปฝากป้าค่ะ เอาส้มโอ หมากแซว หมากกูด หมากนาวไปฝากป้าก่อนนะ ป้า แล้วก็สิไปเบิ่งว่าเช้าวันอาทิตย์เนี่ย มีหยังขายแหน่น้อ กับข้าวเช้าวันอาทิตย์จ้ะ ร้านกับข้าวต่างจังหวัดชนบทเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นร้านค้าแบบบ้านๆ ค่ะ แต่กับข้าวแซ่บแล้วจ้า มีของกินซุอย่างซุแนวจ้ะ ป้า ไปไสมาคือบ่เห็น
โอ้ ไปตลาด
บ่ โอ้ย เอา มื้อนี้คือบ่มีหยังขาย
มื้อนี้บ่
จ้ะ
มาเดียวนี่
เอาบ่
วันอาทิตย์บ่มีหยัง
จ้ะ เอานี่มาฝาก
โอ้ย
ส้มโอพันธุ์ทองดี เออ ส้มโอพันธุ์ทองดีแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า หมากแซว
จ้า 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 จ้า
หมากแซว หมากกูด หมากนาวจ้ะ
กินแล้วมันแซวหน้าแซวหลัง
<laughs> จ้ะ
เออ ตอนนี้ผมมันก็บ่แซว
อันส้มโอพันธุ์ทองดี อันเนื้อสีชมพู
จ้า
แซ่บแซ่บ
ค่ะ
หวานหวานๆ จ้า
เออ ค่ะ ค่ะ
จ้า เอามาฝากจ้า
บาทจะคือ
หนูนึกว่าป้าไปไสซะดอก
เออ
มีเนื้ออยู่บ่มื้อนี้
มีจ้ะ
มีเนื้องาม
เออ สิมากินจุเดี๋ยวสายๆ
เออ สองสามหนึ่งก็
<laughs> ได้หยังไปกิน ได้หยังไปกินลุง
เพิ่นไป
เอาไปก้อยเองบ่
ก้อยจุกิน
ก้อยจุ โอ้ย แซ่บแล้วเนาะ
บาทนึงบ่เอา
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บอยู่
เอาเบิ่งแน่ โอ้ย อันเนื้องามเนาะ
เนื้องามๆ เลย
เออ จ้ะ โอ้ พี่ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าเพิ่นไปตลาดสายค่ะ ยังบ่มีหยังขายเลยค่ะ มันยังบ่มีหยังขายเนาะ จ้า
โอ้
จ้า
ย
ของฝาก
ขอบคุณมากมาก
จ้า
อันนี้ก็ดองเหรอเนาะ อันนี้เนาะ